ครับ ก็หลังจากแก้อาการครั้งที่สามนะครับ ที่หิ้วมา <laughs> อาการไม่รู้ดีหรือไม่ดีนั่งอยู่ที่คนป่วยแล้วครับ อ่าเดินไปแล้วมันก่อนมาน้องต้องอุ้มประคองมา อ่า จะมาหรือไม่มาอยู่ที่กำมอแล้วนะ
กลับมามา
อ่า มาอีกอ่ามาช่วงเช้าผมอยู่นั่นแหละไม่ไปไหน อ่า ดูซิว่าขึ้นรถอะไร คล่องขึ้นไหมเมื่อวานนี่อุ้มกัน อืม
ยกขาดีกว่า
เอาให้น้องยกให้ใช่ไหม
อ่า
ข้างขวามันก็ยังไม่มีแรงยก
ไม่ใช่ เพราะว่ามันง่ายกว่า
ต้อง มันอ่า
แล้วเมื่อก่อนไม่ได้ มันเจ็บ เดี๋ยวนี้มันไม่เจ็บแล้ว
นะ
ขึ้นแบบนี้ก็ไม่เจ็บ
อ๋อ
เมื่อก่อนไม่ได้พ่อหมอพอยกแล้วก็เจ็บ
อืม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 
อ่านี่มันไม่เจ็บไง
สะโพกกระดูกสะโพกมันเกี่ยวข้องกันด้วยเส้นเอ็นด้านในมันก็เกี่ยวข้องกันด้วย
เมื่อก่อนเจ็บ
อ้าว
ยกขาขึ้นแบบนี้ไม่ได้เลย
ครับอืม
แบบนี้สะดวกกว่า
ครับผมดีแล้วดีแล้วขอให้ดีขึ้นดีขึ้นกว่านี้